ทำให้วันนี้เป็นวันของเราโอเค
เฮ้ย กว่าเราจะมาถึงรอบนี้ มันยากนะ ถ้าเราไม่ผ่านรอบนี้ไม่ได้อะต่อให้ใครจะเก่งใครจะอวยเราแค่ไหนแม่งเป็นจุดนะ พวกเราต้องสู้ผ่านไปได้ขยี้แม่งให้แหลกเลยวันเนี้ยเอาเว้ยหนึ่งสองสาม
เอาลูกเขาลง
<laughs>